ใครอยากนุ่มๆนะใครก็อยากได้
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะโอ
แอนเอาแบบไหน้
ย
โซเขาน่ะส่งเธอแล้วเดี๋ยวนี้มาส่ง
ร้านแม่คำใสแตกอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวคอยนี่
วันนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ
มาหยิบได้เลยของค่อยนะเอาเลยได้
มาเลือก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 
เสื้อคลุมมีเยอะนะ
ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้รอบนี้แอนจะเอากางเกงนะคะ
คือไป
อืม
แต่ของแอมพีนี่ก็สีม่วงงาม
เลือกเลือกสิเลือก
เชื่อนี่แล้ว
โอ้สีส้มสีส้มแม่พี่
ตัวนี้เนี่ยสะเออ
ไม่รู้
เฮ้ย
อ่ะค่อยเอาของค่อยเอาก่อน
เฮ้ย
เอาเซอร์บอกอ่ะฟาดเอา
อะ เอาแอนโอ้โหลูกแอนลูกแอนสองคนแล้วก็เลยเรียกเลย
แอนอะไรสองตัว
อ่ะ
นะแม่พี่มาพวกเราขอภาพหน่อย
เออ
โอ้โห พอดีมันมีกางเกงด้านในด้วย
เนี่ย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 ไปแล้วนะเพื่อนเจ้าอ้าว
ไปแล้วนะ รอบนี้เราเอากางเกงสองเลยค่ะอุ้ยแม่
พอดีเลยเสื้อคลุมอ่ะ
เอากางเกงกางเกงเอาเอา
พีเสื้อสวยมาก
ก็เราเอา
แอน
แอน
ตัวเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
จะเอากางเกงไหม
เอาเลยตัวเลย
จ้า
เลือกเลย แอนอ้อก็ใส่เรียบร้อยนะทุกคน
เจ้าอันไหนก็
ไม่ได้นะ
โอ้สองตัวนะคะ ใส่พลุงพลังเลยนะคะ
จะเอาอันนี้ก็
โอ้
น้องเจ้านี่โอ้โห
ไม่ได้ถ้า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 เอาอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้
สุดยอดเลย
ขอบคุณพี่สาว
ป้าดาเข้ามา
อ้าว
คนสวยค่ะ
เลยค่ะปุ๊
อ้าว
แน่นอยู่
อ้าวแม่พี่ ตัวนี้ใช่ไหม
พี่สาวก็รีบบอกไลน์มาบอกว่า
ค่ะ
พี่พี่เหมาอีกแล้วรอบที่เก้าอย่าลืมพากันไปเอา
เดี๋ยวนะ มันเป็นเหรอ
โอ้
เสื้อผ้านะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ เลยค่ะ
ได้เลย
สวยมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ ใส่แล้วนะ ใส่แล้วนะ
อีแม่
เออ
อืม
อีหยังล่ะอีแม่อีหยังล่ะใจจนสิ้นลน
โอ้
ไม่รู้
สิ้นจะหลุด
ไป
อีหยังล่ะอีหยังล่ะ
แล้วอีแม่
ดีใจจน
ดีใจจนสิ้นหลน
เจ้าเจ้าของร้านดีใจจน
ผ้าถุงหลุด
แอนแอนเอาสองอันเลยนั่นแหละ
ผ้าถุงหลุดนะจ้ะ
มันเป็นว่าเป็น
อ่ะ
อีหยังล่ะอีแม่
ก็ท้อหักเลย
เอาอ้ออ้ออาหารมาอ้ออาหารมาแล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว แอนแอนแอนเดี๋ยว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 อีเมะสิ้นหลุดอยู่
สวยสวยสวย นี่ค่ะ สวยมาก
แต่อ้อแต่อ้อก็สีเหมือนอ้อ
เดี๋ยว
อ่ะแม่พี่
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้าเฟรมหน่อยแล้วเข้าไปมาเดี๋ยวหนูถือให้
ได้แล้วเออ
จ้ะสวยสวย
จะจะตอบอยู่นะข้างบน
ของ เออเอาหันหน้ามาลูกเอาตัวที่สองล่ะ
เออเออ อ่ะไปแม่พี่เออ เออ สวยสวย
ฮะ
กำลังแนม
สวย
โอ้กำลังเนมอ่ะเอาตัวนี้เข้า
อ้อหันมาก่อน
เฮ้ย
อ้อหัน
ก่อน
ย่าสีเดียวกัน
มาก่อนอ้อขอ
ได้แล้ว
เลยกับอ้ออะ
ขอนางแบบหน่อยค่ะ
นี่ค่ะแอดแ
เอาเหมือนกัน
อ้อขอนางแบบหน่อยนะอ้อ
อนนะคะแอดแอนสวยมากเลยนะคะ
หันหน้านะอ้ออ้อหันหน้าหันหน้า
เออพี่จะทำภาพหน้าปก
เนี่ย
one two three โอเค
เอาเอาถุงมาหน่อยเด้อ
อืม
โอ้โหทำไมสวยแท้
ใส่แล้วไม่ต้องถุงก็ได้
เออ สีเหมือนกันสวยมาก
ไปเลยค่ะ
ใส่แล้ว
เลย
ไหนหมดหรือยัง
เอออ่ะ
นี่ไงเยอะแยะ
เออ
เอาโลดแอน
ยังเยอะแยะ
อ่ะแม่ดา
โอ้
นี่ไง
แม่ดา
ทำไมสวยแท้ของยาชินี่
สีนั่นแหละสวยเลยเจ้าอยากได้มาก่อนนะสีแบบนั้นแหละ
สีม่วงก็เลือกก่อน
เอาใส่ถุงหน่อย
เออ
ที่เจ้าส่งไปให้ฝาชี
ใส่ถุงหน่อยค่ะ
อุ้ยแม่ดาสีนี้
เจ้าน่ะ
ใส่ดู
สวย แม่ดาจ๋า
อืมงาม
สีนี้
สีนี้โอเค
สีนี้
เออ
เออเร็ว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 
ไปไม่ได้นะ
อีกข้างล่างอีกข้างล่างดูอีกดูข้างล่างเร็ว
อุ้ยสวยเลย
เออนั่นแหละ
เออ มันแกะกล่องเลยนะนี่
เออ
เออเก็บกล่อง
นั่นแหละสีนั้นแหละ สีนั้นแหละ
แกะกล่องเลยนะ
โอ้ยสวยลูก
นี่มัน
เออนั่นแหละ
เอาตัวเล็กกว่านั้นอีก
รักพี่เสียดายน้องเออรักพี่
แม่ดาสีสีสี
เสียดาย
เสียดาย
แม่
น้อง
น้อง
ดาเอาถุงตัวเล็กมา
เออ
ไหน
อันนี้มันใหญ่เกินนูน
อืม
อันนั้นนะเขาอันนั้น
เออ
เออเอา
อ่ะแอนใส่เลยของแอนสองตัวด้วยป้า
มาถุงถุงมา ถุงมา
เออ
อ่ะก่อนนั้นพร้อม อันนี้พร้อมอ่ะพอดี
ใช่รู้แล้ว รู้แล้ว
อ่า
อืม
อ่าขอบคุณ นะคะ
อืม
ขอบคุณคุณวาลีน
เอากล้องกล้อง
เพื่อนนะคะขอบคุณนะ
แม่
อ่ะอันนี้นี่นี่นี่
คะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ของแอปเบนมีไหม
จ้าจ้าเอออ่ะ
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ต้อง
จ้า
ดูตรงนั้นนะ
อ่านรายชื่อ
ไม่ถ้ามีแล้วหนูจะ
เอ
นี่ค่ะ
เอากลับไปให้
อ
เอาเอาเอามา
เลย
ก็ขอขอบคุณคุณวาลีมากๆนะคะ
อ่านสิเพราะรูดออกมาแล้ว
อ่านราย
ขอบคุณ
เอ๊ะ
ชื่อ
เอา
เอาเอามาดูดิอ่านเลยชื่อมีใครมั่ง
เป็นดีๆให้นะคะ
มา
ขอบคุณค่ะอ่านดูซิ
มาอ่านให้หน่อยแอน
อ่ะแอน
มีใครบ้าง
เค้กค่ะ
ยังมาถึงยังไม่ถึง
ยัง
รายชื่อ
ไม่ที่ถามนี่คือถ้ามีแล้วจะเอา
อ่ามีตกอยู่นาเดียก็เลยบอกเขาเขาก็เลยให้
อ๋อ รายชื่อที่พี่วารีส่งมาให้นะ ก็จะมีรายชื่อดังต่อไป
เออ
เออสีนี้มันงาม
นี้นะคะ
เอออ่าน
อันนี้เป็นการเหมาครั้งที่เก้า
โอ
เออสีนี้มัน้งามถ้ามันงามก็
วันที่ 29 มิถุนา
เดี๋ยวก่อนเรา
มัน
หนึ่งลุงช่างใหญ่
ก็เห็นเจ้าจัก แต่ละเมียเจ้าเมียว
สองป้าสวนผักสามน้องน้ำมนต์สี่น้องโอมห้าพ่อฟื้นหกแม่คำใส
เราปลาสีที่เราเอามาฝากสุดท้าย เอาแบบนี้เอาแบบนี้ก็ได้
เจ็ดย่าชิแปดแม่ดาเก้าแอดมินเปรี้ยว
งามตัวนั้นละอ้อเอ้ยตัวนั้นละงาม
สิบน้องปุ๊ สิบเอ็ดน้องหมิวสิบสองน้องแอนแฟมิลี่ สิบสามน้องฟางสิบสี่พี่ราวันสิบห้าจ่าเอ็มสิบหกปูผ่องสิบเจ็ดย่าพาสิบแปดลุงเสือสิบเก้าป้าสายี่สิบป้าออนยี่สิบเอ็ดอาแมมยี่สิบสองบ่าวนุยี่สิบสามสาวปานยี่สิบสี่แม่พียี่สิบห้าแอดมินแอนกกอกยี่สิบหกแอดมินอ้อกกอกยี่สิบเจ็ดนาเดีย
เออหมู
โอเค
ค่ะตามรายชื่อนี้นะ
ตาม
อ่านี่
คะ
รายชื่อนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนนะคะ
ก็ขอบคุณพี่บารีมาก
อ่า
ๆ นะคะ ที่ให้ความเมตตากับพวกเรานะคะก็มาก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ
สวยนะคะสวยโอ้โห สวยมากเลย
ทุกคน
ธรรมดาก็ได้แล้วเด้อนี่
เหมียว
จ้าโอ
ใส่เข้าไปแล้ว
เหมียว
้
สวยเล
สวย
ย
อืม
เลย
ปืนสวยอยู่แล้วใส่อะไรก็
เอาของนาเดียไปด้วยบอก
เอาของนาเดียมันมันหมดแล้วบ่หมดแค่
สวย
อืม
นี้บ่อยากได้ขาวดำเลย
ฮะ
โอ้ยอย่าแพ้เขาดำ
อยากได้ขาว
โอ้ก็มันหมด
ค่อย
ดำ
โอเค
แล้วเจ้าช้า
อ๋อ
มาตัวนั้นไม่คอย
คอยคอยคอยคีย์ถูกแล้วเด้อคอยคีย์ถูกแล้วบางอย่าง
อันตัวนั้นมาให้น้องปุ๊
จ้า
อ่ะเอาตัวนั้นยา
เออบางอย่าง เออ อ่ะร้านค้าเตอีกแล้วนะคะพี่น้อง โอ้โห ขอบคุณพี่วารีมากเลยนะ มีแต่
แต่ไม่เป็นไรเราเอากางเกง
ของ ที่แบบสวยๆเลยนะ วันนี้เรา
เสื้อแล้วเราก็เอากางเกง
มาใหม่เลยแกะกล่องเลยนะเนี่ย
จ้า มาเลยค่ะ
จ้ะเลือกได้ค่ะ
เออ
YouTube นะก็ใส่
ก็ขอให้ครอบครัวของคุณพี่นะคะ
สบายๆ แม่ดาก็เอากางเกงเหมือนเอสเอ็น
เอา
เอาอุ้ยอุ้ยกระโปรงสวยแม่ดากระโปรงสวย
โอ้จงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่
เออ
อุ้ยเอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลยสีหวานมาก
เจ็บไม่จนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวยจังเลย
เออสีหวานแหวว
เออ
อีกแล้ว
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าหายตาเบิดมือบ่เห็นเอาหน้าด้าๆเนาะไปใส่มา
อีแม่
เออ เขาดำแล้วจังมา
ลุงไปหาหมอมาไม่ได้ลาลุงเลย
โอ้โห
อีแม่
เป็นเป็นหยังล่ะหมอว่าจังได
อ๋อ ไปอ่าพิมพ์บล็อกฟันค่ะ
พิมพ์บล็อกฟัน
โอ้ไปสกุลมันบ่
ค่ะ
ไปรถหยัง
อู้
ไปรถโดยสาร
โอ้ไปถึงสกลเลย
สวยมากนะคะ
เอาอะไร
ขอบคุณคุณวารีมาก
พอฟื้นข่อยไปใส่ละพอฟื้นข่อยน่ะ
ๆเลยนะคะ
เข้าไปหาเจ้าเราไปเรา
ได้แล้วนะคะของน้องปุ๊นะขอบคุณขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใด
ออกไปใส่เว้นเราสั่น
แล้วว่าสิปูเราบอกเราว่า
สมมุ่งมั่นปรารถนานะคะขอบคุณ
เฮ็ดเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง
สาธ
ค่ะ
ุ
เฮ็ดหยังเนี่ย
เดี๋ยวจะให้น้องหมิวมา
เราออกไปแล้วบ่
เออเอาไปเลย
เอา
ลุงก็มาทักทายนะ
จ้า
พอดีเจอร้านแตกพอดี
เจอร้านแตกพอดีเลยสวยทุกอันเลย
บอกจ่าเอ็มในอยเด้อลูกเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะบอกจ่าเอ็มนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่ดาก็กำลัง
อันนี้ล่ะสวย
ยิ้มชี้นูน
เลือกนะคะ
แล้วแม่
กันทั่วหน้า
อันไหน
ก็ต้อง
ดา
ทั่วตา
ก็สวย
ขอ
นะคะ
อันไหนก็สวยสวยทุกอันเลยเนา
ขอบคุณนะคะคุณวารีมาก ๆ เลยนะคะ
ใส่
ะ
น้องปู
กับเสื้อสีขาวไป
ใช่
ก็ได้ทุกๆรอบ
วัดเด้ อ
อืมอันไหนก็สวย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 
นะคะก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
แต่ไม่เท่าเจ้าถือนั่นแหละ
นี่บอก
เดี๋ยวจะบอกให้น้องมิวมา
โอ้
เอวก็
เลือกเอาเอง
ปุ๊ก็เหมือน
สวย
นะคะ
ปุ๊มากเลยเนี่ย
เหมือนไหม
อันนั้นมันดำตัวที่เจ้า
แต่ละคนเนี่ยเลือกเลยคือแบบ
ใช่
อันนั้นน่ะเดี๋ยว
สเปคของใคร
งั้นก็เอาตัว
ไปดู
ของ
นี้เอา
ใช่
มันเลย
เอา
ตัวนี้เนาะ
เนี่ยค่ะ
เอาเป็นสองตัวกับนา
ก็จะเหมือนของแต่ละคน
อันอันนี้ของน้องนาเดียนะคะ
เดียนะคะ
อ่า
ขอบพระคุณคุณวารีมาก ๆ นะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยมีอายุมั่น
อ่ะ กล้องแม่
มิว
ขวัญยืน
สงสัยอ่า
มิวเอ้ย
ตรงอยู่แม่
มาเลือกเอาเยอะมันสิได้จบคลิปนี่
มีอายุมั่นขวัญยืนไม่เจ็บไม่
เออจะได้จบเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้
จนนะคะ
ลูก
ประมาณนี้นะคะ
ทำ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ธุรกิจใดๆก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาดังแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ
โอ
ของเก่าไปของใหม่มายิ่งได้เป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ
้ สาธุ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุให้ลูกสาวด้วยนะคะ บุญหนุนนำเด้อลูกเด้อ ขอให้ กลับไปหาเจ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียง
กางเกงก็ใส่
หมื่นแล้วก็
เท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
สบายสบายแล้วนี่
ล้านเท่านะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้
โอ
ทั้งเสื้อเสื้อแล้วก็กระโปรงบ่
้ย
อืม
อืมเพราะว่าของนาเดียด้วยเพิ่
อื ม
ของนา
นรับ
อืม
เดีย
ของมิวให้มิวมาเลือกเอาของเพิ่น
เออ
นี่เห็นไหมได้ทั้งชุดเลย
น้องมิวน่ะอ่าวาลีชอบชอบ
เพิ่นอันเพิ่นใส่สุดอันสุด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 อหย่างว่าสุดขาวๆอะนะ
ถ้าแม่ดาขอถุงน้อยนะคะ
นะฮะ
จ้ะ
โอ้ตอนนี้เสื้อมาใหม่เกือบเบิดเลย
เกือบหมดนี่เหลือตัว
เออ
เออเหลือสองตัว
นี้ เหลือสีมองมอง
อืม
เยอะเหลือทั้งในน่ะ อ่าทั้งในน่ะเป็น
ข้างในมันเป็นแบบใด
เป็นแบบนั้น
แบบนี้เหรอโอ้แบบ
อื
แบบ
ผ้าแบบ
ม แบบ
นี้
นั้นอ๋อ
แบบลายแบบนั้นนะคะ
เออ
ถ้า FC ท่านใดนะคะ
เพราะว่าเขาใส่อ่ากุญแจมาเลย
สน
มันก็สวย
สนใจ
อีแม่
อยู่
นะคะ
ก็รอบหน้าก็สั่งแบบนี้มาเยอะ
แม่ แม่ถ้า FC อยากติดต่ออยากเห็นจังใดเอาบอกเบอร์
อยากติดต่อเบอร์ 0 9 6 5 0 3 6 3 4 1 ค่ะ
add ไลน์ได้ไหม
นี่นะคะ
add ไลน์ก็ตามด้วย KS ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะ
อื
อืม
คะ
ม
โอเค
ก็ได้เลย
นะคะเสื้อผ้าเสื้อผ้าร้านแม่คำใส
ก็ติดต่อ มาได้เลยนะคะ FC ท่านใดนะคะ
0 9 6 5 0 3 6 3 4 1 นะคะ แล้วก็ตามด้วย KS ภาษาอังกฤษตัวเล็ก
ทักหามาหาแม่กำไสได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
นะคะ
เสื้อผ้าสวยๆ
เสื้อผ้า
แต่ยอม
เยอะแยะเลย
สวยๆนะคะ
อย่างเดียวคือบอกว่าจะหาปู
เสื้อผ้าสวยๆนะค
แม่ก็เลยโอ้
ต้องให้
ะ
ย
พูดเลือกให้ใช่ไหม
เออ
นี่
เออจะให้ดูเลือกให้
ชอบปู
เสื้อผ้าสวย
ปูเลือก
โอเค
ใส่
ให้นะ
นะคะ
สบายใส่ง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้
ไปแล้วมันสวยเขาบอก
สวยถูกใจ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ๆ